กัมพูชาพาคณะผู้สังเกตการลงพื้นที่ก่อนไทย วันนี้เมื่อบ่ายสามโมงที่ผ่านมาทางกัมพูชาครับได้พาคณะผู้ตรวจการชั่วคราว หรือว่า ไอ โอ ที ลงพื้นที่บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดสระแก้ว โดยมีผู้แทนจาก เจ็ด ประเทศในอาเซียน บรูไน อินโดนีเซีย สปป.ลาว เมียนมา มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และเวียดนาม เพื่อตรวจสอบและประเมินสถานการณ์ ปรากฏกัมพูชาอ้างว่าฝ่ายไทยได้วางลวดหนามหีบเพลง ปิดกั้นเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านของชาวกัมพูชา ซึ่งกล่าวหาว่าไทยละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ขณะที่แหล่งข่าวฝ่ายไทยยืนยันนะครับว่าพื้นที่ที่กัมพูชากล่าวหาอยู่ในเขตแผ่นดินไทยตามหลักเขตแดนอย่างชัดเจน การที่เราวางยางรถยนต์และวางลวดหนามหีบเพลง เป็นการควบคุมพื้นที่เข้าออกชายแดนเท่านั้น ไม่ใช่เป็นการละเมิดข้อตกลงใดๆ ซึ่งมีรายงานว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นไปอย่างเคร่งเครียดนะครับ มีทหารของทั้งไทยและกัมพูชาประจำจุดและเฝ้าระวังตลอดเวลา ส่วนรัฐมนตรีต่างประเทศของเราวันนี้ครับอยู่ที่จีนไปพูดคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชา โดยที่มีรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนเป็นคนกลาง